สร้างเว็บไซต์ทำเงินแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมีสินค้าจะสามารถทำได้ไหม หรือว่าคุ้มค่าไหมกับการที่จะต้องทำเว็บไซต์นะฮะสำหรับข้อแรกนะฮะเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าสมัครเป็น Affiliate นะฮะแล้วก็เอาสินค้าหรือว่าบริการของผู้อื่นนะฮะมาโปรโมทผ่านเว็บไซต์ของเรานะฮะเพื่อที่จะรับค่าคอมมิชชั่นนะฮะแล้วก็วิธีนี้นะฮะก็เป็นวิธีที่ดีนะฮะที่เราไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้านะฮะสำหรับข้อ2นะฮะก็จะเกี่ยวข้องกับ Content Creator นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความ การทำคลิป หรือว่าการทำพอดแคสต์นะฮะสำหรับข้อนี้นะฮะก็จะเชื่อมโยงกับข้อแรกนะฮะที่เกี่ยวกับ Affiliate เป็นตัวสินค้านะฮะเพราะว่าเราก็ต้องเอาสินค้าตัวนี้นะฮะมาทำเป็นคอนเทนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความ หรือว่าการทำคลิปวิดีโอนะฮะเมื่อผู้ชมหรือว่ากลุ่มเป้าหมายชอบคลิปชอบคอนเทนต์สินค้าชิ้นนั้นนะเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากการเป็น Affiliate ผ่านเว็บไซต์ของเรานะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลสงสัยว่าจะทำเว็บไซต์ดีไหมส่วนตัวปิวคือปิวแนะนำให้ทำนะเราก็สามารถที่จะเริ่มง่ายๆด้วยการสร้างบทความจากสินค้าที่เราเป็น Affiliate นะฮะและเมื่อเราพร้อมมีสินค้าเป็นของเรา เราก็สามารถมาต่อยอดให้เว็บไซต์ของเราพัฒนาได้ขึ้นตามที่เราต้องการนะฮะถ้าเพื่อนๆต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากปรึกษาก็สามารถติดตามมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ